เกิดอะไรขึ้นนะครับคุณผู้ชม คุณเพชรพุ่มพวง ได้พูดคำนี้กับน้องต้นข้าวสุปรียา ในงานล่าสุดที่ผ่านมาในวันที่ 13 มิถุนายน ปี 2568 ที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเรื่องราวความน่ารักของน้องต้นข้าวสุปรียา น้องต้นข้าวได้ออกมาโพสต์ถึงแฟนๆหลายท่านที่ติดตามน้องต้นข้าวอยู่ในตอนนี้นะครับ เพราะในครั้งนี้ก็จะมีข้อความที่ฝากถึงแฟนๆพ่อๆแม่ๆดังนี้นะครับ พ่อๆแม่ๆท่านใดมีรูปเต็มตัวของต้นข้าว ขอคนละหนึ่งรูปค่ะ และ FC แฟนคลับต่างได้โพสต์รูปลงบน Facebook ของน้องต้นข้าวสุปรียา โดยทันทีนะครับ และหลายท่านได้เก็บรูป และสถานที่บนสื่อออนไลน์ต่างๆ ได้เอารูปของน้องต้นข้าวมาอวดกัน และจะมีแต่ภาพที่น่ารักน่ารัก ซึ่งคุณผู้ชมสามารถไปดูได้บน Facebook ของน้องต้นข้าวสุปรียาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูภาพล่าสุดจากรายการดวลเพลงชิงทุน และในตอนนี้น้องต้นข้าวได้เดินทางเข้ามาสู่แชมป์ในสมัยที่ 55 และมีเงินสะสมจากทางรายการไปแล้วทั้งสิ้น 1,20,000 บาท และต้องขอแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวด้วยนะครับ ซึ่งเป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดของรายการที่คว้าเงินล้านได้สำเร็จ และครองแชมป์ได้อย่างยาวนาน และล่าสุดที่ผ่านมากว่าจะเอาชนะคู่แข่ง จะต้องลุ้นจนถึงคะแนนสุดท้ายอีกด้วยนะครับ เพราะคู่แข่งคนนี้ก็เสียงดีอีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคะแนนที่ต้องลุ้นหนักกันเลยทีเดียว และวันนี้น้องต้นข้าวต้องมาพบกับคุณติ๊ก และคนนี้นะครับ เสียงดีมากๆ และยังได้คำชมจากครูสลาคุณวุฒิซึ่งครูสลาท่านได้พูดว่า อารมณ์เพลงโดยรวมทำให้ครูคิดถึงลูกศิษย์อีกคนที่เขาได้จากไปแล้ว คือแดงจิตรกร เสียงเขาไม่สะดุด ร้องเมื่อไหร่ต้องหยุดฟัง เสียงติ๊กมีเสน่ห์ และนี่ก็คือคำชมจากครูสลาคุณวุฒิและในรอบนี้นะครับ น้องต้นข้าวได้นำเพลง รองูเข้าฝันมาใช้ในการป้องกันแชมป์ทุกคนในสตูดิโอ ต่างเต้นไปตามๆกันนะครับ และลองมาฟังความคิดเห็นจากครูหนึ่งจักรวาลสำหรับเพลงนี้กันบ้างนะครับ และครูหนึ่ง ได้มองเห็นอาการเหนื่อยของน้องต้นข้าว และยังพูดต่ออีกด้วยว่า แต่สิ่งที่ลูกมีเหมือนมืออาชีพ คือเซนส์ของลูก ตรงนี้ไม่ใช่ว่าใครจะมี ลูกพอรู้ว่าร้องไม่ถึง ร้องไม่ไหว แต่ลูกก็ไม่สนใจ นั่นก็คือลูกคิดถูก ประสบการณ์เหล่านี้มันจะสอนลูก วันนี้ครูทั้งหลายเอาประสบการณ์ที่พบเจอมาสอนลูก ถือว่าโชคดี เพราะวันหนึ่ง ลูกจะต้องเจอแบบนี้เหมือนกัน เก็บตรงนี้ไว้เป็นประสบการณ์นะลูก และจำทุกวัน กว่าเราจะได้เป็นซุปเปอร์สตาร์มันต้องใช้เวลา และลองมาฟังความคิดเห็นจากครูสลาคุณวุฒิกันบ้างนะครับสำหรับความคิดเห็นของครูสลาท่านได้ระบุว่า วันนี้ทำให้เราเห็นภาพเป็นคนที่แสดงออกเหมือนมืออาชีพแล้ว แต่อยู่ในวันที่ไม่สมบูรณ์ หมายความว่า ความเหนื่อย ความล้า และน้ำเสียง แต่วิธีการร้องทุกอย่างก็คือ มืออาชีพมากลูก ทั้ง acting ลีลา ร้องแบบมืออาชีพ แต่มีแผลชัดเจน วันนี้สูสีมาก ซึ่งก็คือความคิดเห็นของครูสลาคุณวุฒิและในความคิดเห็นของผม ผมว่าการโชว์ การแข่งขันในวันนี้ของน้องต้นข้าวกับคู่แข่ง ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แต่น้องต้นข้าวนะครับ ก็จะมีบางจุดที่เสียงอาจจะมีสั่น เพราะป้องกันแชมป์มาหลายสมัย แต่ต้นข้าวก็เก่งมากๆ แบบไม่รู้จะอธิบายคำไหนแล้วนะครับทำได้ขนาดนี้ผมว่าเป็นความอัศจรรย์ เพราะน้องมีความอดทนกับการเดินทางป้องกันแชมป์มาถึง 54 สมัย และเรามาดูการตัดสินใจการให้คะแนนของคณะกรรมการกันบ้างนะครับ จะให้คะแนนใครเป็นผู้ชนะ และคะแนนแรกจากคุณตั๊กแตนได้มอบคะแนนให้น้องต้นข้าวออกนำไปก่อน คะแนนที่ 2 จากครูสลาคุณวุฒิแทบไม่อยากจะเชื่อนะครับ ครูสลาคุณวุฒิได้มอบคะแนนให้กับคุณติ๊ก เอาแล้วนะครับคุณผู้ชม คะแนนในตอนนี้เสมอกัน1-1 และต้องลุ้นคะแนนสุดท้ายจากครูหนึ่งคือผู้ตัดสินว่าใครจะได้เป็นแชมป์ต่อไป น้องต้นข้าวหรือว่าคุณติ๊ก การป้องกันแชมป์ของน้องต้นข้าวจะไปต่อหรือไม่ หรือแชมป์จะเป็นคุณติ๊ก คะแนนตัดสินจากครูหนึ่งจะยกคะแนนให้กับใคร ผลก็คือทุกคนต่างลุ้นมากในสตูดิโอ และครูหนึ่งได้มอบคะแนนให้กับน้องต้นข้าว น้องต้นข้าวได้ชนะไปในคะแนนสุดท้ายจากครูหนึ่ง2-1 เสียง และน้องต้นข้าวได้ครองแชมป์ต่อไปในสมัยที่ 55 และเป็นอีกแมตช์ที่ FC แฟนคลับต้องลุ้นจนถึงคะแนนสุดท้ายจากคณะกรรมการ และที่ลุ้นหนักมาก น่าจะเป็นน้องต้นข้าวกับคุณย่านะครับ เพราะนี่คือแมตช์สำคัญที่จะได้ไปต่อหรือไม่ และวันนี้น้องต้นข้าวก็ทำได้สำเร็จ สามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม และครูสลาท่านได้ให้เหตุผลว่า วันนี้ต้นข้าวเป็นวันที่อ่อนแรงที่สุด เสียงพลังเบาลง และเริ่มจะไม่สมบูรณ์ เป็นโอกาสทองสำหรับคู่แข่งอย่างติ๊ก ติ๊กเป็นคนเสียงดี มีเซนส์ในการร้องเพลงที่ใช่โดยอัตโนมัติ แต่ก็ทำให้ต้นข้าวเสียแต้มได้ เป็นต้นทุนที่ดีสำหรับติ๊กเอาไปต่อยอดตัวเอง และแล้วน้องต้นข้าวได้เข้ามาสู่แชมป์ในสมัยที่ 55 และสะสมเงินรางวัลจากทางรายการไปแล้วทั้งสิ้น 1,20,000 บาท และนี่ก็คือการป้องกันแชมป์ของน้องต้นข้าวในรายการดวลเพลงชิงทุนที่เกือบจะเสียแชมป์ และสามารถเข้าไปชมคลิปเต็มได้ในรายการดวลเพลงชิงทุนทางช่องวัน 31 ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ในวันที่ 13 มิถุนายนที่น้องต้นข้าวได้ไปร่วมงานรำลึก 33 ปีแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์และในวันนี้ FC แฟนคลับหลายท่าน และผู้ที่เข้ามาร่วมงานเยอะมากๆ และสำหรับวันนี้น้องต้นข้าวได้ไปแจกน้ำส้ม ให้กับคนที่มาร่วมงาน เป็นภาพที่หลายท่านได้เห็นแล้ว ก็ต่างดีใจไปกับน้องต้นข้าว เพราะหลายคนรู้จักน้องต้นข้าว และในงานก็จะประกาศตลอดภายในงานนะครับ ว่าน้องต้นข้าวได้มาแจกน้ำส้มแล้ว ภายในงานนะครับ FC แฟนคลับขอถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวเยอะมากๆ สื่อข่าวใหญ่ก็มาสัมภาษณ์น้องต้นข้าวทำข่าวน้องต้นข้าว เอาง่ายๆก็คือ คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักน้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน ในนาทีนี้นะครับ ภาพบรรยากาศภายในงานอบอุ่นมากๆ FC แฟนคลับ รอพบน้องต้นข้าวเยอะมากๆ และจะมีภาพความน่ารักของคุณเพชรพุ่มพวงกับน้องต้นข้าว ได้เก็บภาพความน่ารักเป็นคลิปวิดีโอมาฝาก FC แฟนคลับทางบ้าน และคุณเพชรยังบอกอีกด้วยว่า เจอแล้วในที่สุดติดตามติดตาม คุณเพชรยังถามอีกด้วยว่า วันนี้ร้องเพลงอะไรบ้าง น้องต้นข้าวได้ตอบไปว่า วันนี้ไม่ได้ร้องพรุ่งนี้ร้องค่ะ และคุณเพชรยังบอกอีกด้วยว่า FC เหมือนกัน และยังพูดทิ้งท้ายด้วยคำว่า คิดถึงแม่ และนี่ก็คือคลิปที่อยู่บน Facebook ของคุณเพชรพุ่มพวง และคำสุดท้าย ที่คุณเพชรได้พูด
FC เหมือนกัน FC เหมือนกัน คิดถึงแม่
คิดถึงแม่ คือคำพูดที่สำคัญ เพราะถ้าคุณผู้ชมหลายท่านได้เห็นน้องต้นข้าว ก็จะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความเหมือนมีความคล้าย แม่ผึ้งมากๆทำให้คุณเพชรหลุดปากคำนี้ออกมา และยังเป็น FC ของน้องต้นข้าวอีกด้วย นั่นก็คือภาพความประทับใจภายในงานที่หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปชมได้บน Facebook ของคุณเพชรพุ่มพวงได้เลยนะครับ และคุณผู้ชมทุกท่านได้ยินคำนี้จากคุณเพชรแล้ว มีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ และในความคิดเห็นของผม ผมว่าประทับใจอย่างบอกไม่ถูก และเป็นความภาคภูมิใจที่ได้เห็นน้องต้นข้าวได้มาร่วมงานใหญ่ขนาดนี้ รู้สึกดีใจแทนน้องต้นข้าว มีคนรักและคนเมตตามากมายเหลือเกิน และในวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายนนี้ FC แฟนคลับจะต้องไม่พลาด มาให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะครับ และมาปิดท้ายกับภาพคุณเพชร ได้จับฉลากหมายเลขมงคล 33 ปีพุ่มพวงดวงจันทร์ล้วงไหตัวเลข ในวันที่ 13 มิถุนายน ปี 2568 ที่ผ่านมา และคุณผู้ชมได้เห็นเป็นตัวเลขอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ เรื่องราวและข่าวสารต่างๆ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ และต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ